ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับชาว Ragnarok นะครับ X Next Generation นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาทำคอนเทนต์ในเรื่องของการหาสเก็ตบอร์ดนะครับแบบถาวรแบบฟรีๆนะครับผมอ่าสิ่งที่ผมใส่นะครับมันก็ยังเป็นแบบเช่าอยู่นะครับก็คืออ่าไม่เชิงเช่านะแบบยังไม่ถาวรครับก็คือใช้ได้เจ็ดวันนะแต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาหาแบบของถาวรนะครับใช้แบบกันยาวๆเลยนะ การหานะครับผมตัวนี้นะครับเขาก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะแล้วก็มีเงื่อนไขก็คือว่าเราต้องส่งกิฟต์นะครับผมหรือว่าส่งของให้กับชูแมนนะซึ่งชูแมนนะครับสามารถส่งได้อยู่ที่อ่าสามารถส่งได้อยู่สองที่นะครับเออให้กับชูแมนนะ เราจะสามารถส่งได้ที่ไหนนะครับเพื่อนๆอาจพอจะรู้นะก็มีตรงกลางเมืองนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขอพูดเงื่อนไขก่อนนะว่าเราจะส่งยังไงนะครับซึ่ง ไอ้เจ้าชูอ่าชูแมนนะครับมันมีความชื่นชอบนะซึ่งมีความชื่นชอบผมได้ไปหามาแล้วครับเปอร์เซ็นต์ในการส่งกิฟต์นะครับคือหนึ่งวันเราสามารถส่งกิฟต์ให้กับชูแมนนะครับได้ห้าครั้งนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเราทำค่าความประทับใจนะครับได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเราก็จะได้สเก็ตบอร์ดตัวนั้นฟรีๆมานะครับก็คือชูแมนจะให้ของรางวัลให้กับเรานั่นเองนะครับแต่การส่งกิฟต์นะครับผมก็มันจะเป็นอะไรที่ยุ่งยากหน่อยแล้วก็ต้องใช้เวลานะครับซึ่งสายฟรีก็ทำได้แบบง่ายๆเลยนะครับ สิ่งที่ผมไปหามานะครับค่าเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ชูแมนนะ ได้มีค่าเปอร์เซ็นต์ที่ดีนะครับผมแล้วก็ เร็วขึ้นนะครับแต่ก็ต้องใช้งบในการเอาเพชรชมพูนะไปซื้อนะครับซึ่งไอ้เจ้าชูแมนนะมันชอบโมเดลรถแข่งนะครับผมเราสามารถไปซื้อโมเดลรถแข่งได้ที่ร้านค้าคริสตัลนะครับผมของประจำเมืองนะให้เราเข้ามา โอเคครับ หลังจากที่เรานะครับผมก็เราต้องหาสิ่งของนะครับหรือโมเดลรถแข่งนั่นเองนะครับที่ ชูมอนนะครับ ไม่ใช่ชูมอนชูแมนนะครับเออที่ชูแมนนะครับเขาต้องการนะฮะและก็ให้ค่าความประทับใจค่อนข้างสูงนะครับผมเออเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโมเดลรถคันไหนนะครับที่
If you have any of those mysteriously elusive diamonds, just come on over to me.
ให้ ค่าความ ประทับใจนะครับ ผม อ่าที่ให้เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงนะเราจะได้สเก็ตบอร์ดแบบนั้นฟรีๆมาได้เร็วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆมาที่นะครับตอนแรกถ้าเราอยู่ฟอร์เทล่านะให้เรากด map นะครับผมมาที่เมืองอาเบอร์ตานะครับผมเอออาเบอร์ตาก็จะเป็นสุดสุดขอบ map เลยนะครับผมด้านล่างนะ ให้เรากดเข้ามาเมืองนี้นะครับแล้วก็มาดูนะครับอ่าจะมีคำว่าพ่อค้าคริสตัลนะครับผมให้เรา กดเข้ามานะครับแล้วก็เข้าไป
If you have any of those mysteriously elusive diamonds, just come on over to me.
ที่ร้านค้านะครับก็ ตรงร้านค้านะครับก็จะมีขายโมเดลนะโมเดลรถแข่งนะครับผมก็จะมีโมเดลแบบที่หนึ่งนะเดี๋ยวเราซื้อให้ดูเลยนะครับผมแล้วเราไป ให้ส่งกิฟต์นะครับให้กับชูมอนนะดูว่ารถคันไหนที่ให้เปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุดนะครับผมโอเคเราซื้อมาสามชิ้นแล้วนะครับเราก็จะกลับเมืองไปหาชูมอนนะครับผมโอเค ก็มันจะมีแบบว่า ถ้าเรา ไม่ ไม่ต้องการเสียเพชรชมพูนะครับในการซื้อโมเดลนะ ก็มีวิธีอีกอีกหนึ่งวิธีนะครับแต่อันนี้ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะอืมในการเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไป กลับไปที่เมืองพอนเทล่าก่อนนะ มาหาชูมอนนะ ไอ้ติดชูมอนมา <laughs> ชูแมนนะครับอ่าเรามาหาชูแมนก่อนนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า โอเคเดี๋ยวผมจะส่งกิฟต์เอ่อรถนะครับผม เดี๋ยวนะผมซื้อสามคันใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเอารถคันนี้ก่อนนะครับผม โอเค ฟิกเกอร์นะครับซูเปอร์นะครับเราจะส่งกิฟต์นะว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวเราส่งกิฟต์ไปครับ โอเคตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงว่ารถคันเมื่อกี้นะ จะได้ค่าความประทับใจอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับผมแล้วทีนี้เราลองมาดูรถคันนี้นะครับอ่าซุปเปอร์คาร์นะ อ่าเป็นคันสีเขียวนะครับเราจะส่งกิฟต์นะตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดแปด นะครับจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่าโอเคขึ้นมา ห้าจุดแปด นะครับรถคันเมื่อกี้นะครับได้ค่าความประทับใจนะครับอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะดูคันนี้นะครับผมอ่า Formula นะ เอฟ วัน นะครับผมเออ โอเคเดี๋ยวเราจะลองส่งดูนะครับ Formula วันนะจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ปั๊บโอเค Formula วันจะได้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่จะใช้งบค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับจะใช้หนึ่งคันต่อ หกพัน หกพัน เอ่อเพชรชมพูนะครับผมก็ถ้าเราส่งวันละห้าคันนะครับ ถ้าเราส่งวันละห้าคันเราจะได้วันละ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับเราก็ต้องใช้เวลาอยู่ประมาณห้าวันนะ ถ้าเราจะส่ง Formula วันอย่างเดียวนะครับแต่เราจะเสียเพชรชมพูค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ผมจะไม่แนะนำนะสำหรับสายฟรีนะครับแต่ว่าสำหรับสายเปย์นะก็จะง่ายครับห้าวันก็จะได้เลยนะครับเอ่อเปย์ Formula วันเข้าไปนะ ก็คือห้าคันนะครับจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคันละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ผมแนะนำก็คือว่าถ้าคนไหนที่สายฟรีนะครับไม่อยากที่จะ เสียตังค์นะไม่อยากเสียเพชรชมพูนะครับผมก็จะมีแต่ต้องใช้เวลานานหน่อยนะเออก็คือการส่งเนี่ยครับเออก็คือตัวนี้ก็จะเป็น หินหลอมนะครับที่ ชูแมนนะเขาชอบนะครับผมก็จะได้ค่าความประทับใจอยู่นะเดี๋ยวเราลองดูนะครับผมตอนนี้อยู่ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่าจะใช้หนึ่งอันนะครับอันนี้หาได้ครับหาฟรีได้นะซื้อตามร้านค้าทั่วไปได้นะครับอันนี้ไม่ได้เสียเพชรชมพูอะไรมากขนาดนั้นนะครับไม่ได้เสียเลยนะเสียแค่เหรียญทองนะครับไปซื้อเอานะ โอเคโอ้ขึ้นมา แปดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้อันนี้ก็ค่อนข้างสูงนะ ค่อนข้างสูงนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ แปดจุดห้าเก้า ใช่ไหม แปดจุดห้าเก้า นะครับเดี๋ยวเครื่องเครื่องคิดเลขมาดูนะครับว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะค่าความประทับใจนะครับเราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อ Formula One นะ โอเคเดี๋ยวผม หาเครื่องคิดเลขก่อนนะเฮ้ยอยู่ไหนวะ อ่าอยู่นี่โอเคตอนนี้ แปดจุดห้าเก้า นะครับเดี๋ยวผมตั้งไว้ก่อน แปดจุดห้าเก้า นะเดี๋ยวมันลงครับ เดี๋ยวผมจะลองส่งดูนะ หนึ่งชิ้นนะครับผม ฮึบอ่าได้ เก้าจุดสี่ นะครับเออ เก้าจุดสี่ นะ เก้าจุดสี่ ลบ แปดจุดห้าเก้า นะครับ ก็ได้อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็แสดงว่าเราไม่ต้องจำเป็นนะครับจะไปเสีย เพชรชมพูนะครับในการซื้อรถคันเขียวใช่ไหมรถคันเขียวมันจะได้ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามาส่ง หินหลอมตัวนี้นะครับผมหินหลอมนะเพื่อนๆดูไว้นะครับหินหลอมตัวนี้ ได้เยอะกว่าคันเขียวอีกนะครับผมเออ ก็แสดงว่ามีหินหลอมตัวนี้นะครับมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งพันห้า ร้อย เพชรชมพูเลยนะเออในการส่งค่าความประทับใจนะครับให้กับชูแมนนะเราสามารถส่งตัวนี้นะครับวันละห้า วันละห้าชิ้นนะอันนี้สายฟรีนะครับผมจะใช้เวลานานหน่อยนะเดี๋ยวผมลองคำนวณให้ดูนะครับว่าต้องใช้เวลากี่วันนะครับเราจะถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถ้าวันละห้าก้อนใช่ไหมครับเราเอา ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับคูณ ห้านะ หนึ่งวันเราจะได้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าแล้วเราเอาหนึ่งร้อยนะครับหารด้วย สี่เปอร์เซ็นต์ นะ ก็เราจะใช้เวลานะครับในการหาสเก็ตบอร์ดฟรีแบบถาวรนะเราจะส่งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับวันละห้าก้อนจะใช้เวลาอยู่ที่ยี่สิบห้าวันนะครับผมอ่าสำหรับสายฟรีนะครับไม่ต้องเปย์ไม่ต้องเติมนะ ก็คือยี่สิบห้าวันเราจะได้สเก็ตบอร์ดตัวนี้มาแบบฟรีๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราส่งกันไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคหมดโควต้านะเขาให้ส่งวันละห้าครั้งนะครับผมเราสามารถส่งกิฟต์ให้กับชูแมนนะครับได้อยู่สองจุดนะตรงกลางเมืองโคเทล่านะครับผมแล้วก็ ไปที่ตรง เอ่อโรดเลสนะครับเออตรงดื่มเบียร์ดื่มเหล้านะครับตรงขับคาเฟ่ได้ก็ได้นะครับผมในเมืองของพอนเทล่านะโอเคครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับในการหาสเก็ตบอร์ดแบบฟรีๆนะครับผม ก็ไอที่ผมไปซื้อ Formula One เนี่ยก็คือเอามาเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนๆดูนะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับสำหรับสายฟรีนะ ในการแบบนั้นมันจะเปลืองเพชรชมพูโดยเปล่าประโยชน์นะครับผมเออ โอเคแบบนี้ก็เรามาหาชูมอนได้นะครับตรงนี้นะครับตำแหน่งนี้นะ อืมตรงที่เรางัดข้อกันนะครับผมจะมีชูแมนนะอยู่หน้าเวทีนะครับเราก็สามารถส่งคลิปตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับจะสามารถส่งคลิปได้อยู่สองจุดนะครับโอเคก็หวังว่าเพื่อนๆจะทำให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจะได้สเก็ตบอร์ดแบบฟรีๆนะครับมาใช้โอเคครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผมมีคลิปอะไรดีๆเดี๋ยวจะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับใครชอบหรือไงอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมโอเคครับ